ทีนี้เศษส่วนซ้อนแบบที่ทั้งเศษทั้งส่วนเป็นเศษส่วน เนี่ยครับเศษก็เป็นเศษส่วน ส่วนก็เป็นเศษส่วน ทำตรงๆเราทำมาแล้วเรารู้วิธีละ ถ้าทำโดยวิธีลัดมันจะใช้แบบนี้ครับ ทำโดยวิธีลัดนะครับ ไกล คูณไกลเอาเลขที่อยู่ไกลกันนะคูณกัน ไกลคูณไกล แล้วไปหารด้วย ใกล้คูณใกล้ เลขใกล้กัน อ่ะโอเคพอจะจำตรงนี้ได้ยังครับ แบบนี้เวลาแปลงใช้ไกลคูณไกลหารด้วยใกล้คูณใกล้ สับสนไหมครับ ตัดเลขธรรมดา หก ตัดได้สองหกตัดได้สาม สี่ตัด ได้สิบสี่ตัดได้เจ็ด สามเจ็ดก็ยี่สิบเอ็ด สิบสองก็ได้ยี่สิบ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนยี่สิบ ถ้าเราทำตรงๆถ้าเราทำตรงๆนะครับ เครื่องหมายส่วนตัวหลัก มันจะกลายมาเป็นเครื่องหมายหาร เหนือเครื่องหมายส่วนตัวหลัก มันจะเป็นตัวตั้ง แปดส่วนสี่สิบมันจะเป็นตัวตั้ง ใต้เครื่องหมายส่วนตัวหลักก็จะมาเป็นตัวหาร ขั้นต่อไป เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน จากสิบสองส่วนยี่สิบแปดก็เป็นยี่สิบแปดส่วนสิบสอง อันนี้คือถ้าทำตรงๆคือแบบนี้นะครับ โอเค ตัดทอนหกตัดได้สองหกตัดได้สาม สี่ตัดได้สิบ สี่ตัดได้เจ็ด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สิบคูณสองได้ยี่สิบ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนยี่สิบ อ่ะทีนี้ เราจะใช้ ไกลคูณไกลหรือไกลคูณใกล้นะครับ ไกลคูณไกล สามห้าคูณห้าสิบห้า หารด้วย ใกล้คูณใกล้ สามสิบสามคูณกับสี่สิบสอง สิบเอ็ดตัดได้สามสิบเอ็ดตัดได้ห้า เจ็ดตัด เจ็ดห้า เจ็ดหก ห้าคูณห้าสามคูณหก ยี่สิบห้าส่วนสิบแปด หนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบแปด นะ ไกลคูณไกล ยี่สิบสี่คูณสามห้า หารด้วย ใกล้คูณใกล้ เจ็ดสิบเจ็ด คูณสิบหก แม่เจ็ดตัดได้ห้าแม่เจ็ดตัดได้สิบเอ็ด แม่แปดตัดได้สาม แม่แปดตัดได้สอง สามคูณห้าส่วนด้วยสิบเอ็ดคูณสอง สิบห้าส่วนยี่สิบสอง สามสามส่วนสามห้า หกเศษห้าส่วนสิบสอง ได้เจ็ดสิบเจ็ดส่วนสิบสอง ข้างล่างตรงนี้นะ มันจะได้เจ็ดสิบเจ็ด ส่วนสิบสองนะครับ ไกลคูณไกลหารด้วยใกล้คูณใกล้ สามสิบสามจึงไปคูณกับสิบสองอันนี้ไกลคูณไกล ไกลคูณไกล ใกล้คูณใกล้ก็สามห้ากับเจ็ดสิบเจ็ด สิบเอ็ดตัดได้สามสิบเอ็ดตัดได้เจ็ด สองสามสามสิบหก สามสิบห้าคูณเจ็ด สองร้อยสี่สิบห้า ไกลคูณไกล สี่สิบแปดกับเจ็ดสิบเจ็ด ใกล้คูณใกล้ สี่สิบเก้ากับเจ็ดสิบสอง เอาแม่สิบสองตัด สิบสองสี่ สิบสองหก เอาแม่สองตัดซ้ำ สอง สาม เอาแม่เจ็ดตัด ได้สิบเอ็ด ได้เจ็ด สองคูณสิบเอ็ด เจ็ดคูณสาม ยี่สิบสองส่วนยี่สิบเอ็ด หนึ่งเศษหนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ด